ขอลูกหนังกับจ่าแตงครับทาง เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club ครับสำหรับคนรักกีฬานะครับใครที่ชื่นชอบกีฬาโดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลนะครับอย่าลืมที่กดติดตามกันไว้นะครับทุกช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน เก้าหนึ่งหนึ่ง ด้วยครับวันนี้ผมจ่าแตง Top Four นะครับก็จะมาขยี้ประเด็นข่าวนะครับซึ่งต้องบอกตรงๆว่าในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหเป็นวันเป็นวันที่เหมือนป่าช้านะ <laughs> เป็นวันป่าช้าวันร้างแบบแทบจะไม่มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเลยคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับเพราะว่าเอ่อเมื่อวานนี้เหมือนเป็นวันเขาเรียกว่าเป็น Friday night อ่ะแล้วทุกคนแบบเอ่อเขาเรียกว่าออกไปปาร์ตี้ hang out กันอ่ะแล้วคือนักข่าวก็แทบจะไม่ทำงานแล้วก็มัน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 แทบจะไม่มีประเด็นอะไรอะไรแบบที่น่าจับต้องได้เลยนะครับซึ่งประเด็นที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ก็ต้องขออภัยคุณผู้ดูด้วยนะครับที่ที่ถ้าเกิดว่าเรามีข่าวเรื่องของของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเยอะเพราะว่าต้องยอมรับตรงๆว่าในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหรือในช่วงซัมเมอร์ในช่วงที่เป็น gap ว่างนะครับของฟุตบอลเนี่ยเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นเรื่องที่โอ้โหขายได้นะครับขายได้จริงครับอ่ะแมนยูไนเต็ดนะครับก็ได้ประกาศนะครับว่าปล่อยตัวนักเจ็ดนักเตะนะครับออกจากสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งมีใครกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปเลยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีการส่งรายชื่อนักเตะนะครับรายชื่อนักเตะให้กับทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับหรือ อี เอฟ เอฟ อี เอฟ แอล นะครับผมได้ส่งรายชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าใครที่จะใช้ในงานนะครับในฤดูกาลหน้านะครับแต่มีเจ็ดคนนะครับที่ตกหล่นไปแล้วก็ มีการประกาศจากทางสโมสรนะครับว่าจะมีการปล่อยตัวนักเตะนักเตะทั้งเจ็ดคนนี้นะครับนำทีมโดยนะครับฟิลโจนส์นะครับฟิลโจนส์เนี่ยก็ หมดสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่อยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานเป็นสิบปีนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ลงสนามเท่าไหร่นะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องจากลากันไปนะครับฟิลโจนส์นำทัพเลยครับตามมาด้วยกองหลังอีกคนนึงครับนั่นคืออักเซลตวนเซเบ้นะครับผมคนนี้ก็เป็นเยาวชนสโมสรนะครับตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีแต่ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็บวกปัญหาอาการบาดเจ็บนู่นนี่นั่นฤดูกาล ก่อนหน้าเนี่ยก็ถูกปล่อยยืมตัวไปนะครับก็ถูกปล่อยตัวนะครับหลังจากที่หมดสัญญากับสโมสรนะครับอีกห้าคนนี่เป็นพวกดาวรุ่งนะครับมีทางด้านของเอธานกัสเบตนะครับดาวรุ่งแดนกลางดาวรุ่งคนนี้ก็ตอนแรกก็มีการน่าจับตามองว่าเฮ้ยจะได้ขึ้น เล่นกับ ทีมชุดใหญ่หรือเปล่าสุดท้ายก็ไม่ได้ลงสนามนะครับคนต่อมาครับเป็นทางด้านของดิชอนเบอร์นาร์ดนะครับกองหลังที่มีแววเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีก่อนนี้ดูแบบมีแววมากๆนะครับดิชอนเบอร์นาร์ดว่าจะสามารถขึ้นทีมชุดใหญ่ได้แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถขยับตัวเองได้นะครับก็ถูกปล่อยตัวหมดสัญญาไปนะครับส่วนอีกสามคนนี่เป็นชื่อค่อนข้างที่จะไม่ คุ้นเคยสำหรับฝั่งแม้กระทั่งแฟนผีเองนะครับไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเอริกฮันบิลลี่นะครับชาลีเวตเวลนะครับแล้วก็มานี่นอเกตนะครับพวกนี้เป็นนักเตะอะคาเดมี่ของสโมสรนะครับที่ยังไม่ได้มาสัมผัสชุดใหญ่เท่าไหร่ก็ถูกปล่อยตัวออกไปนะครับส่วนนักเตะที่กำลังมีการเจรจายืนยันสัญญานะครับมีการใช้ออปชั่นสัญญาเรียบร้อยเนี่ยแล้วเนี่ยก็มีอยู่ สี่ คนด้วยกันนะครับก็มีผู้รักษาประตูอย่างทอมฮีตันผู้รักษาประตูอย่างนีธานบิชอปนะครับมีอีธานแลตนะครับแบ็คขวาที่เป็นแบ็คขวาดาวรุ่งที่หลายๆคนก็แอบแอบเชียร์นะครับคนที่เป็นสายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทางด้านของลิสเบนเนตนะครับก็เป็นแผงหลังอีกคนหนึ่งที่ถูกขยายออปชั่นสัญญาไปอยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งซีซั่นนะครับแต่ที่น่าจับตามองก็คือเรื่องของ ดับเบิลยู ดี เค อาร์ ที่ไม่มีชื่อในการส่งรายชื่อล็อตแรกนะครับให้กับทาง อี เอฟ แอล นะครับยังไม่รู้ว่าอนาคตของ ดี เค อาร์ จะเป็นอย่างไรซึ่งสโมสรก็ยังไม่ได้ส่งชื่อเพราะว่าตัวของ ดี เค อาร์ เองเนี่ยก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณขณะนี้นะครับส่วนอีกคนนึงก็เป็นประเด็นกระแสนะครับก็คือการมีชื่อรายชื่อของทางด้านเมสันกรีนวูดนะครับส่งให้กับทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือลีกอาชีพไปเนี่ยว่ามีชื่อของเมสันกรีนวูดก็ไม่ต้องตกใจอะไรครับเพราะว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยยังเป็นนักเตะที่เขาเรียกว่ามีสัญญากับทีมนะครับอยู่อีกสองปีถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับดังนั้นการที่สโมสรส่งชื่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการส่งปกติอยู่แล้วนะครับแต่จะได้ลงเล่นหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่สโมสรตัดสินใจนะครับแต่หน้าที่ของสโมสรก็คือนักเตะที่ยังมีสัญญาอยู่เนี่ยยังไงก็ต้องส่งรายชื่อไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตข้างหน้าของเมสันกรีนวูดเนี่ยจะได้ comeback มาหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ที่จับตามองก็คือย้อนกลับไปนะครับนั่นคือเรื่องของ ดับเบิลยู ดี เค อาร์ ว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรเราก็เคยได้พูดไปแล้วว่าเอ๊ะเราจะว่า ดี เค อาร์ จะไปต่อหรือพอแค่นี้อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็สามารถที่มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนเรื่องซื้อขายนักเตะเมื่อคืนนี้ก็เงียบเหมือนเดิมครับทุกอย่างนิ่งลิเวอร์พูลนิ่งแมนซิตี้นิ่งอาร์เซนอลนิ่งเชลซีนิ่งนิ่งจริงๆนะครับแทบจะไม่มีอะไรที่แบบว่าเอามาขยี้กันได้เลยครับก็หวังว่าค่ำคืนนี้ นะครับ ข่าววันพรุ่งนี้ว่าน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจให้เราได้ติดตามกันครับก็อย่าลืมครับที่ติดตามกันไว้นะครับกับเคาะลูกหนังกับจ่าแตงทาง เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club ครับสำหรับคนรักกีฬานะครับใครที่ชื่นชอบกีฬาอย่าลืมนะครับกดติดตามกันไว้นะครับทุกช่องทางออนไลน์ Facebook YouTube TikTok นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับพวกเราเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club นะครับส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกับจ่าแตง Top Four เป็นพิเศษนะครับแบบ Exclusive เลยเนี่ยก็สามารถที่แอดไลน์กันเข้ามาได้ครับที่ ไลน์ แอด แอด ท็อป สี่สิบสี่ นะครับ ไลน์ แอด แอด ท็อป สี่สิบสี่ เข้ามาบอกเลยว่าเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเราจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมแล้วก็กิจกรรมสนุกๆให้ได้ติดตามกันนะครับทั้งสองช่องทางทั้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club แล้วก็ทาง Top สี่สิบสี่ แห่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ